สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันเมนูนี้เนาะค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแปลกๆจักหน่อย ซึ่งบ่เคยเฮ็ดคลิปแบบมากินโชว์แบบนี้น่าสิเกือบสิสองปีแล้วเด้อค่ะ คลิปนี้น่ะ เป็นคลิปที่ว่าอ่า อ่า ประทับใจตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดคลิปสั้นเล่นๆล่ะค่ะ ที่นี่พอแต่เฮ็ดแล้ว เอ้า มันคือแซ่บแท้ แต่มันก็แซ่บอีหลีแหละ อันนี้น่ะ เป็นคลิป เอ่อ บ่แม่นคลิปสิ เป็นตำกุ้งเด้อค่ะ กุ้ง ตำ ตำน้ำพริกกุ้งนั่นแหละค่ะ เคยกินตั้งแต่น้ำพริกกุ้งเสียบเนาะค่ะ เคยกินแต่น้ำพริกกุ้งเสียบ แล้วที่นี่ เอ่อ แต่ก็บ่ได้กินมาโดน โดน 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 ว่ามันสิเป็นสิบปีแล้วบ่น้ำพริกกุ้งเสียบนั่นน่ะ เนาะค่ะ เมื่อก่อนไปกินก็คือไปเที่ยว อ่า ทะเลตามเกาะอิหยังทาง ทางใต้อิหยังจั่งซี้เนาะ แล้วที่นี่ กุ้งนี่ก็ได้มาจากครัวเนาะค่ะ เป็นกุ้งทอด ได้มาประมาณ เอ่อ เจ็ดแปดโตนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เป็นกุ้งทอด กุ้งทอดประมาณโตส่ำนี้แหละ แล้วที่นี่ก็เลยมีกุ้งทอดกับมีปลาเนาะ ก็เลยคิดไอเดีย เอ๊ะ เอามาเฮ็ดตำกุ้งดี กินก่อนนะ คือสิเป็นตาแซ่บแท้จั่งซี้เนาะ บ่ได้กินโดนแล้ว ที่นี่ก็เลยมาเฮ็ดตำกุ้งกินเนาะค่ะ พอแต่เฮ็ดออกมา มันผัดแซ่บเนาะ มันผัดแซ่บ ครั้งแรกเด้อค่ะที่เฮ็ดตำกุ้งกินนี่ แซ่บแซ่บ เครื่องปรุงก็มันก็ต้องเป็นกันได้ทุก ทุกคนต้องเป็นแล้วเนาะค่ะ ตอนแรกอะก็เฮ็ดก็คิดว่ามันต้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะ อ๋อ เผ็ด คั่วพริกขี้หนู เอ่อ หอม หอมแดง หอมแดงใหญ่ที่ซื้อมาประจำบ้านนี่นะคะ แล้วก็กระเทียมเนาะ เอามาโขลกๆใส่กัน แล้วก็เอากุ้งเนี่ยค่ะ ไปอบไมโครเวฟ ไปฮีทไมโครเวฟเนาะค่ะ แล้วก็มาตำๆใส่กัน เครื่องปรุงก็มีแค่เกลือ อ่า ผงรสดี ผงชูรส แล้วก็ อ่า น้ำปลาร้าที่ตำเองเนาะค่ะ ป๊าด แซ่บแซ่บ อันนี้ก็ เอ่อ บรอกโคลีนะคะ อืม แซ่บ อันนี้ก็คือยอดกฐิน ยอดกฐินที่ปลูกเองน่ะเนาะค่ะ ที่ปลูกเองแล้วก็ตัดยอดมันมากิน กำลังออก กำลังออกยอดอีก เดี๋ยวหน้าสปริงนี่ก็คือเอาขายละ ลงตลาดขายละ ยอดหวานหวานนะคะ เป็นยอดกฐินจากแคลิฟอร์เนีย ที่เอาเม็ดมาปลูก แซ่บแซ่บ ตำกุ้งครั้งแรกในชีวิตเด้อค่ะนี่ แซ่บอ่ะ แซ่บจนแบบอดใจบ่ได้อยากมากินโชว์เนาะ แต่ก็โชว์ส่ำนี้ล่ะค่ะ อืม แซ่บแซ่บ กินข้าวเหนียว น้ำพริกกุ้งเสียบก็กินกับข้าวเจ้าเนาะ เวลาไปเที่ยวทางใต้ตามร้านอาหาร อืม คลิปที่แล้ว เฮ็ดคลิปเอ่อ พริกน้ำปลาเนาะค่ะ พอมีความฝังใจกับพริกน้ำปลา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอีกแล้วเนาะ สิมาเว้าเรื่อง ความฝังใจกับพริกน้ำปลาให้เบิ่งเด้อค่ะ เป็นอีหยังที่แบบ ฝังใจตลอดเลย ไปไสก็เว้าตั้งแต่เรื่องพริกน้ำปลานี่แหละค่ะ แต่แซ่บบ่ อืม พริกน้ำปลา เป็น เป็นพริกน้ำปลาที่ง่ายที่สุดในโลกเนาะ เฮ็ดง่าย เฮ็ดไว้กินได้กับอาหารทุกอย่าง ช่องนี้ก็จักแม่นอิหยังเนาะ คิดพ้อหยังก็เฮ็ด คิดพ้อหยังก็เฮ็ดอีหลีล่ะ คือคลิปนี้ล่ะ ว่าสิเฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดแบบ คลิปสั้นเล่นๆ แต่แบบ อื้อหือ มันอยากเว้าเรื่องราวเนาะ มันอยากเว้าเรื่องราว มันแซ่บหลาย มันก็เลยต้อง ต้องเฮ็ดแบบนี้ ถ้ามันไร้สาระก็กดผ่านเด้อค่ะ แต่เฮ็ดง่าย อันนี้เด้อค่ะ กุ้งกับกุ้งฟรีเนาะค่ะ กระถินนี่กระถินเจ้าของปลูกเอง บรอกโคลีนี่ก็บรอกโคลีฟรีเด้อค่ะ เอามาเฮ็ดเอง บรอกโคลีจากครัว อืม กินอยู่ง่ายๆในต่างแดน กินแบบนี้ก็อยู่ได้ค่ะ กับข้าวคุณสามีก็เฮ็ดแล้ว อาหารฝรั่งก็ให้นางกิน อันนี้กับข้าวเจ้าของ มักหลาย อืม คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ไร้สาระจักหน่อยเด้อมื้อนี้ เอ้า คือบ่ปิด